อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้ผมมีวัตถุดิบอย่างปลาอินทรีครับมาทำเมนูอินทรีทอดซอสหอยนางรมขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เริ่มต้นขั้นตอนแรกครับเดี๋ยวเราจะเทแป้งทอดกรอบตาฉลากทองลงไปครับ เทแป้งทอดกรอบของเราลงไปครับ นำปลาอินทรีลงไปคลุกกับแป้งครับ พลิกปลาอีกด้านหนึ่งครับ คลุกแป้งแห้งครับเพื่อให้แป้งดูดซับความชื้นของเนื้อปลาครับและจะทำให้เนื้อปลาของเรากรอบครับ มันของเราร้อนแล้วครับนำปลาลงไปทอดครับ กลับด้านครับ ครับเดี๋ยวเราซับน้ำมันไว้ครับ เราพักปลาครับเดี๋ยวเรามาทำตัวน้ำซอสคลุกกันครับ เริ่มจากนี้เลยครับใส่น้ำมันอันเดิมลงไปครับเพิ่มความเหนียวข้นให้กับซอสของเราด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับเพิ่มความกลมกล่อมด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปครับเดี๋ยวเราบี้น้ำตาลมะพร้าวของเราให้ละลายครับ ใส่น้ำเปล่าอีกเล็กน้อยครับ ตอนนี้ตัวซอสของเราเดือดแล้วครับตัวซอสจะเหนียวข้นแบบนี้ครับ ใส่ปลาของเราลงไปคลุกเคล้ากับตัวซอสครับราดซอสให้ทั่วเนื้อปลาครับ ปลาของผมได้ที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันครับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราครับเริ่มต้นจากรากผักชีครับ เดี๋ยวเราโขลกรากผักชีครับ กระเทียมครับ พริกแดงจินดาครับ ผักชีครับ เด็ดประมาณนี้ครับ ใส่ลงไปเลยครับ เพิ่มความเปรี้ยวหวานให้กับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราด้วยน้ำจิ้มไก่ตาฉลากทองครับปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับ ใส่มะนาวครับ ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วครับเดี๋ยวเราไปจัดจานกันครับเริ่มจากวางเนื้อปลาลงไปครับ แบบนี้เลยครับ ใส่น้ำซอสของเราลงไปครับ วางผักลงไปเลยครับ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับอินทรีทอดซอสหอยนางรมพร้อมเสิร์ฟครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว